ค่ะวันนี้เราก็มาใส่บาตรนำกันเนาะค่ะเนาะ มี วันนี้เราก็มาใส่บาตร ปลาหวานของ แม่ เอฟ ซี มันส่งมานะคะ กับกล้วยของแม่ แพทนะคะน้องคนส่งมาเราก็ใส่บาตรให้นะคะ ค่ะสาธุค่ะขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ มันนี่มีแต่ทะเลหมอกเลยค่ะ เบิ่งท้องฟ้าเฮา โอ้ หมอกเต็มหมดเลย เสียๆจังไหน มองเข้าไปในบ้านนะคะยายๆค่ะใส่บาตรกันค่ะ พระก็มีสามองค์นะคะมีหลวงปู่โจยองค์หนึ่งเพิ่นมา เพิ่นเพิ่งก็กลับมานะคะเนาะ โอ้เบิ่งหมอกมันนี่แดดสิว่าจังไดเด้เบิ่ง เต็มเลย คือสิฮ้อนแหงหรอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เขาอยู่บนรูกลางทางนะบิ๊ก เข้ามาแม่ เข้ามาเลย เบิ่งหมอกตกเด้อค่ะเด้อ นู่น เบิ่งเอามานี่ คือสิแดดแหงคักแท้ ไปเข้าบ้านเฮา เข้าบ้านเฮาดีกว่า เบิ่งท่ายายกุม กว่าสิหันกว่าสิหมุนได้ ไปในบิ๊ก ไปในบิ๊ก หามาไหมหามาไม่รถเข้ามานะหามา เร็ว โอ้ เดี๋ยวนี้บนนอนข้างล่างไรฝนตกนี่แฉะนอนเตียง ไปนอนเตียงตัวนู้นเด้อบ่ต้องนอนเตียงตัวนี้เด้อบิ๊กเด้อ เบิ่งขนุนยายกบ ยังบ่ทันได้สุกอยู่เลยค่ะ มองไปมองมาก็เห็นว่าขนุน ย่านฮอดอัน งามันหักพุ หน่อยบางใหญ่ ในเขาสิซื้อ หน่วยบางอย่างบ่แม่นหาหกโลคนบ่หน่วยนี่ ตอดเพอเบะ เพอเลยตอดเพอ
มันแค่ละแม่นกามันกระจับ มันไล่มันนั่นนวด
ไก่ยายกลุ่ม ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ